ไปเจอยังไงอ่ะเห็นอ่ะ
ทำไม
ก็พอดีน้ำปล่อยน้ำลงคลองใช่ไหมน้ำมันก็แห้งมันก็เห็
เออ อืม
เห็นอะไรครับเห็นอะไรที่แรก
นกระเป๋าเป้
อืม
แล้วก็เห็นลัง
อืม
เป็นลังแล้วก็แต่ลูกระเบิดมันอยู่ด้านนอกลังแล้ว
อืม
แล้วมันเห็นกระเป๋าเป้อีกอันหนึ่ง
อืม
มีกระเป๋าเป้ทั้งสองอันแค่นั้นแหละแล้วก็มีไอ้ อะไรอ่ะไอ้เจอซองไอ้เนี่ยที่ใส่ลูกกระสุนอ่ะ
ซองกระสุนแล้วเราเปิดดูไหม
ไม่ได้เปิดดูครับ
แล้วเราไปแจ้งที่ไหน
ก็ พอดีก็กลับไปบอกพ่อ พ่อก็เอาทหารพอดีทหารช่างมันอยู่หน้าบ้านเนี่ย
อืม
ก็พามาดูว่ามันใช่ลูกระเบิดหรือเปล่าอะไรเงี้ยพอใช่เสร็จพ่อก็
อ่า
ไปแจ้งความที่โรงพัก
เหรอ
ครับ
แล้วก็มาตรวจกันทุกวันนี้เลย
ใช่มาตรวจกันยันวันเนี้ยตั้งแต่วันที่24
ตอนนี้คือตั้งใจว่าจะสูบน้ำให้แห้งมันจะได้ ดูได้ง่าย แล้วก็ตรวจให้ทั่ว ไม่รู้ว่าในทางสืบสวนนะแต่ว่าในทางปฏิบัติเนี่ยอันนี้มัน
ผมนายชาทิพย์ เพชรลีรองผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราครับ
ไม่ใช่ครับใบนู้นครับมันเหมือนมัน
เอาข้าวกล่อง30ที่สั่งไว้ ที่เอามาให้ เอามาส่งความนำที่
น้ำแห้งหมดแล้วครับ
สั่งไว้ก่อน